สาเหตุการปลูกทุเรียนแล้วทุเรียนไม่โตมาฟังกันเลยค่ะหนึ่งในสาเหตุหลักของการปลูกทุเรียนแล้วทุเรียนไม่โตหรือว่าทุเรียนโตช้าเนี่ย เรามาฟังเลยค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรศัตรูตัวนี้ค่ะไรแดง มือใหม่หัดปลูกทุเรียนเนี่ย ไม่ว่าต้นทุเรียนจะสั่งจากร้านของปาเองหรือว่าจะเป็นร้านออนไลน์ของร้านอื่นๆมักจะพบปัญหาให้แก้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะโดยเฉพาะปัญหาในฤดูหนาวไปจนถึงปลายฤดูร้อน เราจะสังเกตว่าใบทุเรียนสีเขียวแก่เข้มๆเนี่ยอยู่ดีๆสีก็ซีดลงเป็นแบบนี้แล้วก็เริ่มร่วงนะคะ แล้วถ้ายิ่งเป็นต้นเล็กๆเนี่ย ซึ่งอายุแค่ไม่กี่ปีก็จะโตช้าแล้วก็สภาพต้นก็จะไม่สมบูรณ์ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า ใบไม้แต่ละชนิดหรือแม้กระทั่งใบทุเรียนเนี่ย เป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญของพืชเลยนะคะถ้าปริมาณใบน้อยมากๆส่วนต่างๆของต้นทุเรียนเนี่ยก็จะได้รับอาหารน้อยลง ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่มีดอกมีผลแล้วเนี่ยเขาก็จะพากันร่วงหมดค่ะ กลับมาที่ศัตรูพืชที่เราจะพูดถึงก็คือไรแดงแอฟริกาค่ะไรแดงที่ระบาดอยู่ในสวนทุเรียนเนี่ย เรียกว่าไรแดงแอฟริกา ตามภาพเลยค่ะ เขาทำงานยังไงรู้ไหมคะเขาจะดูดน้ำเลี้ยงหรือว่าสารอาหารที่อยู่ตามใบทุเรียน จะเกาะอยู่บริเวณผิวใบทุเรียนทำให้ใบทุเรียนเนี่ย มีจุดสีขาวๆหลายๆจุดบนใบทุเรียนนะคะ สังเกตที่ใบจะมีฝุ่นเป็นฝุ่นสีขาวๆแล้วก็จะมีไรแดงเป็นตัวเล็กๆค่ะเป็นจุดสีแดงๆขนาดเท่ากับปลายเข็มหมุด เมื่อเขาดูดสารอาหารจากใบหมดแล้วเนี่ยใบก็จะร่วง ไรแดงชนิดนี้จะระบาดตั้งแต่ต้นฤดูหนาวมีอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงระบาดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาไปจนถึงเดือนเมษาในปีถัดไปค่ะ ไรแดงเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ในการทำทุเรียนแบบออร์แกนิกเนี่ยเขาจะใช้วิธีการควบคุมโดยธรรมชาติก็คือใช้ศัตรูพืชของศัตรูควบคุมอีกรอบหนึ่ง หรือใช้แมลงควบคุมนั่นแหละค่ะ แมลงดังกล่าวก็จะมีตัวห้ำ แมลงวันขายาวแมลงช้างปีกแข็ง ด้วงเต่าด้วงมดเพลี้ยไฟตัวห้ำแล้วก็แมงมุมทุกชนิดค่ะ วิธีการป้องกันและกำจัดไรแดง ข้อที่1นะคะพยายามอย่าให้แปลงเกษตรของเราเนี่ยรกไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่ากิ่งก้านสาขาที่มันดกเกินไปเราก็ควรตัดแต่งออก ข้อต่อมาข้อที่2ก็คือเราหมั่นสำรวจแปลงอยู่บ่อยๆทุกๆวัน 2-3 วันครั้งก็ได้ สำรวจสภาพต้นสภาพใบ เราใช้สายตาประเมินค่ะ ใน1ต้นหรือว่าหลายๆต้นเนี่ย ถ้ามีการระบาดของไรแดง 25% ขึ้นไป ให้เราทำการจัดการเลยค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเราควรที่จะอนุรักษ์ศัตรูทางธรรมชาติของไรแดงเนี่ยเอาไว้ให้เยอะๆ ข้อที่ 4 นะคะ ในต้นทุเรียนที่ยังสูงไม่เยอะหรือว่า ยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะใช้สเปรย์เราสามารถที่จะใช้น้ำลดหรือว่าเป็นสเปรย์พ่นฝอยก็ได้ทำให้ใบเปียกชุ่มอยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะที่ระบาดนะคะ วิธีนี้เรียกว่าเป็นวิธีการล้างใบนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ในทางออร์แกนิกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้สารเคมี ไม่อยากให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือว่าผู้บริโภคเนี่ย เราก็ใช้วิธีการทางธรรมชาติโดยใช้ เชื้อ BT เชื้อบิเวเรีย แล้วก็เมทาไรเซียมนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดบ่อยๆพ่นให้ทั่วทรงพุ่ม 3-4 วันติดต่อกัน จนกว่า ไรแดงเนี่ยจะหมดไป สรุปว่ามือใหม่หัดทำทุเรียนเนี่ยเราจะต้องศึกษาช่วงเวลาของแต่ละฤดู ทุเรียนเขาจะมีศัตรูระบาดในช่วงไหนบ้างเนี่ยเราต้องศึกษานะคะ อย่างที่ปากล่าวไปว่า ไรแดงเนี่ยเขาจะระบาดในช่วงของต้นฤดูหนาวไปจนถึงปลายฤดูแล้ง ซึ่งเป็นช่วงที่ใบแก่ ใบแก่ก็คือเป็นใบสีเขียวนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีใบแก่เขียวเข้ม อย่าลืมที่จะป้องกันดีกว่าการแก้ไขนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆ ขอให้มีความสุขและความเจริญในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ขอบคุณค่ะ